สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังอีกครั้งหนึ่งนะครับ EasyYukhon ข่าวประชาชนนะครับออกสตาร์ทสัปดาห์ใหม่นะครับเข้าสู่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะครับแต่ว่าจนถึงณขณะนี้การอนุมัติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมให้กับกลุ่มอื่นๆนั้นยังไม่ได้มีการอนุมัติเกิดขึ้นเลยนะครับว่าจะจ่ายเงินวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรผมยังคงตามตรวจสอบแล้วก็เกาะติดนะครับเพื่อไม่ให้เรื่องนี้เนี่ยจางหายออกไปนะครับเพราะมีพี่น้องประชาชนหลายต่อหลายท่านสอบถามมาต้องใช้คำว่าทุกวันนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้รับเงินเยียวยาเริ่มต้นจากกรณีของกลุ่มเปราะบางจำนวน6,700,000 คนนะครับที่บอกว่าจะจ่ายภายในเดือนนี้ 2,000 บาทและเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 บาทสรุปแล้วเดือนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง10วันเนี่ยนะครับท่านจะจ่ายวันไหนก็ควรระบุให้ชัดไปเลยจะดีกว่านะครับจะมาทำงานลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนรอคอยรั้นแต่จะเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งจากเดิมมี2,400,000 คนที่เรียกว่ากลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่ากลุ่มบัตรคนจนต่อมาตัดลงมาเหลืออยู่ที่ 1,160,000 คนนะครับเบื้องต้นก็บอกนะครับว่าจะจ่ายให้เดือนละ 1,000 บาทไล่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันมาจนถึงเดือนมิถุนายนแล้วก็คงจะจ่ายในลักษณะเดียวกับกลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทแล้ว 2,000 บาทแรกจะมาเมื่อไหร่ครับจะมาเดือนนี้ใช่ไหมครับและจะมาวันที่เท่าไหร่หรือต้องรอไปเดือนหน้า เป็น 3,000 บาทรวดทีเดียวเลยนะครับยังไงกันแน่เห็นไหมครับเอาแค่2กลุ่มนี้ซึ่งจริงๆควรจะมีความชัดเจนได้แล้วเพราะเคาะแล้วคือมันไม่มีตังค์เลยยังไงครับถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆทำไมไม่บอกให้ชัดไปเลยที่บอกว่าเดี๋ยวจะโอนในเดือนมิถุนายนเนี้ยจะวันที่23เหรอจะวันที่26เหรอจะวันที่27เหรอหรือว่าจะวันที่30เหรอก็ควรจะเอาให้ชัดแต่ไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านไปแต่ละทีละสัปดาห์อ่านเอกสารของรัฐอ่านเพจของรัฐสอบถามจากโฆษกใช้แต่คำว่าน่าจะน่าจะภายในภายในน่าจะภายใน พูดอยู่เท่านี้นะครับอันนี้เป็น2กลุ่มที่มันควรจะจบไปแล้วอ่ะควรจะจ่ายไปแล้วซะด้วยซ้ำไปนะครับใกล้เคียงกับกลุ่มไหนครับก็คือกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่เป็นเอกสารที่บอกว่ามีเป็นลัง1 ล้านคน1 ล้านเรื่องเนี่ยตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ ควรจะออกมาแถลงกันทุกวันซะด้วยซ้ำไปนะว่าวันนี้ตรวจไปแล้ว 30,000 รายชื่ออนุมัติไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่ว่าหายกันไปเลยนะครับนี่คือการทำงานที่ไม่เห็นหัวความรู้สึกของประชาชนที่เหลือเลย คือตอนนี้ไปสนใจเรื่องอื่นกันละไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องมุ้งเรื่องอะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเช่นเดียวกับกลุ่มสีเหลืองก็ยังมีคนร้องเข้ามาอยู่นะครับเหลืองที่บอกว่าต้องเปลี่ยนเลขบัญชีต้องเปลี่ยนสมุดต้องเปลี่ยนไปทำแบบพร้อมเพย์เนี่ยนะครับก็ฝากย้ำกับคุณผู้ชมนะครับว่าใครที่กลุ่มสีเหลือง ควรไปที่ธนาคารดีกว่านะครับแล้วก็ไปตรวจสอบให้เรียบร้อยบัญชีอาจจะมีปัญหาก็ได้ถ้าท่านยืนยันว่า อยู่ในกลุ่มสีเหลืองเพราะกลุ่มสีเหลืองเนี่ยจะโอนเงินกันทุกวันอังคารนะครับ จะโอนเงินทุกวันอังคารอันนี้เน้นย้ำเลยนะครับอันนี้เน้นย้ำส่วนกลุ่มที่เหลือเนี่ยนะครับเอากลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ผ่านตั้งแต่ต้นเพราะว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องก็ดีหรือว่าไม่พบฐานข้อมูลในทะเบียนราษฎร์ก็ดีตัดลงมาเหลือ 302,000 คน ตัดลงมาเหลือ 302,000 คน กลุ่มนี้จะยังไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะครม.เพิ่งอนุมัติหลักการและให้คณะกรรมการเยียวยาและกลั่นกรองเนี่ยไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่โยนเงินลงไปเนี่ย906 ล้านบาทถ้าหารกันก็ตกคนละ 3,000 บาทก็ไม่รู้แล้วครับว่าจะเริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่อย่างไร ขนาดกลุ่มเปราะบางกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังช้าขนาดนี้ กลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ไปตั้งแต่ต้น 302,000 คน ช้าแน่นอนครับโอ้โหนี่ผ่านมาอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับไม่มีความชัดเจนสักกลุ่มครับอ่านข่าวสัปดาห์ไหนเหมือนกันเป๊ะหมดเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับและกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มประกันสังคมที่ส่งเงินไม่ครบ6เดือนภายใน15เดือนที่บอกว่าไม่ได้ทั้งมาตรา33และไม่ได้ทั้งเงิน เยียวยาเราไม่ทิ้งกัน แล้วกลุ่มนี้ล่ะครับจะเอากันยังไงก็สอบถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับว่าพวกเขาถูกทอดทิ้งนะครับส่วนกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ทางด้านของธกส.ยืนยันมานะครับว่าเงินงวดที่2เนี่ยจะทยอยโอนตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนจนถึงวันที่ 27 นะครับประมาณวันที่ 26 27 นี่แหละประมาณ 7 วันรวดวันละ 1 ล้านบาทนะครับท่านได้รับเงินงวดที่ 2 แล้วหรือไม่อย่างไรหรือว่าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าในสถานการณ์ของโควิดและวิกฤตเศรษฐกิจที่สืบเนื่องมาจากการทำมาหากินที่ไม่สะดวกของพี่น้องประชาชนทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกด้วยนะครับ ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส แต่เรายังเห็นการเคลื่อนไหวของนักการเมืองเพื่อแย่งชิงอำนาจทั้งภายในพรรคและว่ากันว่าจะขยายผลต่อเนื่องไปจนถึงการ ปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ได้มาในตำแหน่งที่ตนเองต้องการเพื่อให้สกัดหรือว่าเขี่ยบุคคลอื่นออกจากตำแหน่งที่ตนเองต้องการนะครับเพราะที่รับรู้กันดีว่าตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นมีแค่เพียง36ตำแหน่งนะครับไม่มีการเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นความต้องการมันเกินตำแหน่งที่มีอยู่ต้องแข่งกันแย่งชิงกันและก็สกัดคนที่เหลือออกไปนะครับวันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่าฟังเสียงประชาชนเขย่าอำนาจพปชร.
คนพอใจคลังพลังงาน มันมีนัยยะอยู่หลายเรื่องในหัวข้อที่ผมบอกคำว่าฟังเสียงประชาชนเนี่ยก็คือว่านักการเมืองควรฟังนายกควรฟังว่าไอ้ที่เกิดการพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงในพรรคพลังประชารัฐจะเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารชุดใหม่มีชื่อของบิ๊กป้อมจะเขี่ยคุณอุตตมะทิ้งไปก็สุดแท้แต่นะครับแต่ประชาชนเนี่ยคิดเห็นอย่างไรต่อท่าน เรามาดูกันสักหน่อยนะครับถามว่าประชาชนคิดอย่างไรกับการปรับเปลี่ยนในพลังประชารัฐอันดับหนึ่งเลยครับบอกว่าเป็นการแย่งชิงอำนาจ 62.16% นะครับ อันดับ2เป็นเรื่องปัญหาภายในพรรคอันดับ3เป็นเรื่องการเมืองอันดับ4เป็นเรื่องสร้างความวุ่นวายอันดับ5เป็นสมบัติผลัดกันชมอันดับ6เพื่อปรับคณะรัฐมนตรี มันไม่มีตรงไหนเลยนะครับที่ประชาชนมองว่าจะเป็นการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจะเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในวิกฤตที่กำลังยากลำบากอยู่ณขณะนี้มองว่าเป็นการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นชิงตำแหน่งกันเองภายในพรรค นี่ขนาดวิกฤตขนาดนี้นะครับนี่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าถ้าบ้านเมืองในสภาวะปกติเนี่ย จะห้ำหั่นกันขนาดไหนสำหรับการแย่งชิงผลประโยชน์ที่ระบุเอาไว้ ข้อ2เนี่ยนะครับถามว่าประชาชนคิดว่าถึงเวลาจะมีการเปลี่ยนในพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เอาละจำนวนมากเลยนะครับ 72.20% บอกว่าถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแล้ว และไฮไลท์สำคัญคำถามถามว่าประชาชนคิดว่าใครสมควรนะสมควรจะเป็นหัวหน้าพรรค ย้ำนะครับว่าโพลที่ถามเนี่ยเป็นเรื่องภายในของพลังประชารัฐทั้งสิ้นไม่ได้มีการไปถามพรรคอื่นเลยนะครับถามว่าใครควรจะเป็นนะครับอันดับหนึ่งครับเกินครึ่งครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ 54.26% อันดับ2ตามมาไม่เห็นฝุ่นแล้วครับคุณสุริยะคุณวิรัตคุณพุทธิพงศ์หรือขนาดคุณไพบูลย์เนี่ยยังตามมาเป็นอันดับ5คือไม่รู้ว่าโพลนี้ไปถามมีท่าไหนทำไมไม่มีชื่อของหัวหน้าพรรคคนเดิมนะครับอย่างคุณอุตตมะหรือเลขาธิการพรรคอย่างคุณสนธิรัตน์หรือรองหัวหน้าพรรคอย่างคุณสุวิทย์เมสินทรีย์นะครับไม่รู้ว่าไปถามอีท่าไหนเดี๋ยวโพลนี้ก็จะถูกตั้งคำถามอีกนะครับว่าทำมาเนี่ยนะครับมีความชอบธรรมมากขนาดไหนอันนี้ก็เป็นโพลของสวนดุสิตโพลนะฮะคุณผู้ชมครับ คำถามที่4เนี่ยถามว่าประชาชนคิดว่าใครควรจะเป็นเลขาธิการพรรคอันดับหนึ่งให้นู่นเลยครับคุณพุทธิพงษ์ปุณกัน นะแม้ว่ามติ ที่ประชุมไม่ถึงขนาดเป็นมติที่ประชุมนะครับเป็นการเสนอจากกลุ่มพปชรหรือเขาบอกว่าอยากได้คุณอนุชานาคาศัยมาเป็นแต่ว่าในโพลเนี่ยมารั้งท้ายเลยนะครับอยู่อันดับ4นะครับและถามว่าการปรับเปลี่ยนภายในพรรคพลังประชารัฐจะทำให้การเมืองไทยเป็นอย่างไรอันดับหนึ่งบอกว่าเหมือนเดิมครับร้อยละ 64.15 อันดับ 2 บอกว่าแย่ลงซะด้วยซ้ำไปมีเพียง 19.86 นะครับอยู่ในอันดับ 3 บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอาละเราเห็นโพลหรือว่าฟังเสียงประชาชนเนี่ยนะครับเขามองว่าเป็นเกมการเมืองเป็นการแย่งชิงอำนาจเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าละอายนะครับว่าการแย่งชิงอำนาจนั้นดันมาเกิดขึ้นในตอนที่ประชาชนทุกข์ยาก และกำลังต่อสู้กับโควิด -19 พอดีพอดีครับมันมีโพลหนึ่งเข้ามาจริงๆเขาไม่ได้ทำเพื่อสอดประสานกันนะครับแต่มันมีแง่มุมที่มันต่อเนื่องกันมาอันนี้เป็นซุปเปอร์โพลสอบถามนะครับว่ากระทรวงไหนในคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่ทำงานได้ดีช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิดได้ปรากฏว่าเป็นกระทรวง การคลังนะครับมาเป็นอันดับหนึ่ง 64.8 นะ กระทรวงการคลังและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็คงไม่แปลกแล้วครับมันเป็นงานฟลุกอ่ะมันเป็นงานที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนจับสลากได้อะครับนะเพราะ ได้ตังไปแจกคนไงทั้งกระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงการคลังคนก็ชอบสิครับนะ แต่มันดันแจกผ่านกระทรวงการคลังไงดันแจกผ่านกระทรวงเกษตรอันนี้ไม่อยากนับว่าเป็นผลงานนะ ไม่อยากนับว่าเป็นผลงานเพราะทุกวันนี้ก็ยังจ่ายไม่ครบแหละ และก็ทำอย่างมีปัญหานะแม้จะอ้างว่าเป็นงานขนาดใหญ่ที่ไม่เคยมีการบันทึกข้อมูลมาก่อนเอาละแต่เหมือนกับจับสลากได้คนก็ชอบนะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ยอันดับ2กลับเป็นกระทรวงพลังงานนะครับ ร้อยละ 56.3 ก็มาในเรื่องของการลดราคาน้ำมันลดราคาไฟฟ้าค่าก๊าซหุงต้มและแจกแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับอันดับ3เป็นกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เป็นเรื่องค่าไฟ 43.2 นะอุตสาหกรรมมาเป็นอันดับที่4นะครับ 12.3 อันนี้น่าสนใจตรงไหน เอาละคนชอบกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรคนชอบกระทรวงพลังงานกระทรวงการคลังเนี่ยมีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีนะฮะอุตมะกระทรวงพลังงานเนี่ยมีเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีก็คือคุณสนธิรัตน์ ประชาชนพอใจ ทั้งสองกระทรวงแม้ว่ามันจะมีเหตุและผลที่แตกต่างกันไปที่บอกว่าจะจับสลากได้ได้กล่องของขวัญมาก็สุดแท้แต่นะครับแต่ประชาชนพอใจแต่ในความพยายามที่ว่ากันว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเป็นความพยายามที่ ต้องการผลักดันให้มีรัฐมนตรีคลังคนใหม่แน่นอน ต้องการผลักดันให้มีรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพลังงานคนใหม่แน่นอน แม้ว่าข่าวสารจะกลับไปกลับมานะครับบอกว่าท่านนายกคุยไลน์กับคุณสมคิดแล้วจะยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีจะรอจนกว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับจะผ่านสภาไปก่อนเอาล่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เชื่อว่านอกเหนือจากนายกจะฟังพรรคการเมืองนอกเหนือจากนายกเนี่ยนะครับจะฟังหัวหน้าพรรคการเมืองแล้วนายกต้องฟังเสียงประชาชนว่าเขาคิดเห็นอย่างไรต่อหน้าตาคณะรัฐมนตรีชุดนี้และชุดใหม่ในวันข้างหน้านะครับ เหมือนจบแต่ยังไม่จบนะครับสำหรับการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางนะครับเป็นชัยชนะของ พรรคพลังประชารัฐได้ไปประมาณ 61,000 คะแนนนะครับอันดับ2เป็นเสรีรวมไทยนะครับได้มาประมาณ 37,000 คะแนนก็ชนะกันขาดลอยนะครับจริงๆพื้นที่เดิมเป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าเกิดปัญหาทางเทคนิคนะครับส่งผู้สมัครไม่ทันนะครับก็เลยปล่อยให้เสรีรวมไทยเป็นตัวแทนของฝ่ายค้านมาสู้กับบิ๊กพี่เบิ้มอย่างพลังประชารัฐแล้วก็แพ้ไปตามความคาดหมายนะครับแต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนั้น ไม่พอใจการเลือกตั้งในครั้งนี้เพราะ ไปได้รับข้อมูลที่ส่อว่าอาจจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นอย่างหน้าด้านๆและเตรียมที่จะไปร้องเรียนกับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับไอ้ที่ถูกพูดกันถึงมากที่สุดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนจะลงรายละเอียดกันเนี่ยบอกว่าการทุจริตที่ว่านั้นเนี่ยหนักไปถึงเรื่องของการ หนักไปจนถึงเรื่องของการ ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้มันเกิดขึ้นได้จริงเลยเนี่ยเราไปดูกันสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับ คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่ามีการจดซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน และ คาดว่าจะมีการลงคะแนนแทนกัน จดบัตรประจำตัวประชาชน มีผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสวมหน้ากากอนามัย แต่ยุครัฐบาลคสช.มีการเซ็นชื่ออย่างเดียวไม่มีการพิมพ์ลายนิ้วมือใครก็สามารถปลอมลายมือกันได้ โอ้โหฟังแล้วมันน่าตกใจนะฮะคุณผู้ชมครับซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกต่อนะครับว่าเรื่องการร้องเรียนกล่าวหานายอำเภอเสริมงามทุจริตการเลือกตั้งสนับสนุนให้มีการซื้อเสียงเลือกตั้ง ข้อเสนอของตนเนี่ยอยากให้ย้ายนายอำเภอไปก่อนแต่ก็ไม่รับคำตอบจากจังหวัดแต่ประการใด สรุปแล้วก็ไม่มีการย้ายนายอำเภอเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่าทั้งจังหวัดสนับสนุนให้มีการทุจริตการเลือกตั้งทางอ้อมใช่หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีบัตรสนเท่ห์ร้องเรียนเข้ามาเรื่องการซื้อเสียง300 บาทในอำเภอเสริมงามขณะเดียวกันมีผู้ร้องเรียนจำนวนมากดังนั้นตนจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทางสถานีตำรวจนะ ทั้งทางสถานีตำรวจและร้องไปที่กกต.จังหวัดลำปางไต่สวนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สุจริตและเที่ยงธรรมตามกฎหมายหรือไม่ ตนไปถึงกรุงเทพก็จะร้องเรียนกับกกต.ส่วนกลางเพื่อให้ชะลอการเลือกตั้งครั้งนี้ออกไปก่อนเพราะมีการทุจริตมากมายเหลือเกิน นี่ฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้นะครับ นี่คือการเลือกตั้งที่ลำปางและพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ระบุเอาไว้แล้วนะครับว่างานนี้จะไม่ยอมจบนะงานนี้จะไม่ยอมจบไปพบเห็นนายอำเภอที่ส่อว่าจะ ทำทุจริตเพื่อเอื้อผลประโยชน์ให้กับผู้สมัครบางพรรคหรือไม่ ต้องใช้คำว่าหรือไม่ ร้องไปทางจังหวัดบอกให้ย้ายนายอำเภอออกไปก่อนเพื่อความเป็นกลางก็ไม่ได้ย้ายต่อจากนี้จะร้องทั้งสถานีตำรวจในพื้นที่ และพอเข้ากรุงเทพก็จะไปร้องกับกกต.ศูนย์กลาง อย่างไรก็ดีนะครับพลตำรวจเอกเสรีบอกว่าขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ลงให้กับร้อยตำรวจโทสมบูรณ์ผู้สมัครของพรรค นะเป็นจำนวนคะแนนสูงถึง 37,781 คะแนนพร้อมกับย้ำนะครับว่าที่บอกว่ามีการจดซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนและคาดว่าจะมีการลงคะแนนกัน ลงคะแนนแทนกันจดบัตรประจำตัวประชาชน น่าจะ เป็นหลักฐานเด็ดของพรรคเสรีรวมไทยที่จะยับยั้งไม่ให้มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งที่ว่าถ้าพูดกันง่ายๆก็จะสรุปว่าอย่าดีใจไปนะ อย่าดีใจไปจะไปร้องกกต.ให้ระงับผลการเลือกตั้งเอาไว้ก่อน แต่หลายคนก็วิเคราะห์ว่าแหม เมื่อนึกถึงกกต.แล้วเนี่ยนะครับกกต.ชุดนี้จะชี้จะตัดสินออกมาเป็นอย่างไรนั้น ก็น่าจะพอเดากันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกตั้งในครั้งนี้ถ้าในซีกของพรรคพลังประชารัฐเองนะครับ ถือว่าเป็นผลงานของผู้กองธรรมนัสนะครับเพราะเห็นแล้วนะครับภาพของผู้สมัครที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ไปกราบที่ตักเลยนะครับไปกราบที่ตักของร้อยเอกธรรมนัส แล้วก็ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสนั้น ยืดขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับในการปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้เพราะจะถือว่าตนเองนั้นมีผลงานในการเลือกตั้งสสเนี่ยโดดเด่นมากแล้วก็มีสส ที่อยู่ในมือเนี่ยหลายสิบคนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เอาฮาหรือเอาจริงครับเนี่ยจะเสนอให้คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อเพียงหนึ่งเดียวของพรรคไทยศรีวิไลขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเล็กจำนวน 11 พรรค ถอดรหัสดิวเต้พรรคเล็กหามนั่งรัฐมนตรีเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้หรือไม่ เรื่องนี้ต้องพยายามดูให้ละเอียดนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นการให้สัมภาษณ์จากคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาธรรมก่อนอื่นต้องรู้จักคุณพิเชษฐ์ก่อนนะครับคุณพิเชษฐ์เองก็ถือว่าเป็นนักการเมืองอาวุโสนะฮะครั้งหนึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วและก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่คุณมงคลกิจเนี่ยให้ความเคารพและมีความสนิทสนมกันเนี่ยสูงมากนะครับจะจัดว่าเป็นนักการเมืองรุ่นพ่อกับรุ่นลูกหรือว่ารุ่นปู่กับรุ่นหลานแต่สนิทกันเนี่ยของจริงนะแต่สนิทกันมาก คุณพิเชษฐ์เนี่ยออกมาบอกถึงความเคลื่อนไหวในการปรับคณะรัฐมนตรีในส่วนของกลุ่มพรรค 11 พรรคเล็กนะครับ ที่จะใช้โอกาสนี้เสนอนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อ แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเป็นตัวแทนของพรรคขนาดเล็กเข้าร่วมเป็นรัฐมนตรี โดยให้เหตุผลแบบนี้ ตลอดเวลา1ปีพรรคการเมืองขนาดเล็กที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในภาวะเสียงรัฐบาลปริ่มน้ำจนกระทั่งปัจจุบันรัฐบาลมีเสถียรภาพโดยการจะเสนอขอโอกาสครั้งนี้มีการหารือกันแล้วและมีพรรคเล็ก7พรรคเห็นตรงกันที่จะเสนอให้นายมงคลกิจเป็นรัฐมนตรีเพราะเก่ง เป็นคนเก่งและมีความสามารถโดยเตรียมเสนอต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลในสัปดาห์นี้นะครับ ไม่เสนอนายกนะแต่จะไปเสนอพลเอกประวิตรซึ่งแว่วมาว่ากำลังจะมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเอาละนั่นเป็นข่าวสารแต่ทีนี้เนี่ยเราจะถอดรหัสนะครับถามว่าตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จัดตั้งรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำกลุ่ม 11 พรรคเล็กมีความสำคัญมากไหมคำตอบก็คือมากเอาละตอนนั้นก็มีการต่อรองกัน 2-3 รอบคุณมงคลกิจชักเข้าชักออกอยู่หลายครั้งนะครับ แล้วสถานการณ์ก็ผ่านพ้นไปสถานะของรัฐบาลถ้าเอาเงื่อนไขเรื่องเสียงของสสและเสียงปริ่มน้ำมาพูดกันเนี่ยนะครับมาพูดนาทีนี้เนี่ยหนังคนละม้วนนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเสียงรัฐบาลกับฝ่ายค้านเนี่ย ห่างกันเป็น100 โลต้องพูดแบบนั้น มีสสถ้าต่างนะผมจำไม่ผิดนะครับมีระดับ 50-60 คนขึ้นไปแน่นอน มีสสของอนาคตใหม่ที่ถูกตัดสิทธิ์ไปสสของอนาคตใหม่เดิมที่ย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทยย้ายมาอยู่กับคุณชัดเตาปูนเห็นไหม ตอนนี้เนี่ย11 พรรคเล็กเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเหลือ11หรือเปล่าเพราะล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่ามีอย่างน้อย2พรรค2สส จะยุบพรรคตัวเองคล้ายๆกับกรณีของพรรคประชาชนปฏิรูปของคุณไพบูลย์แล้วก็จะไปซบพรรคพลังประชารัฐนะฮะเพราะนั้นเนี่ย11มันก็อาจจะไม่เหลือ11ซะด้วยซ้ำไปอาจจะเหลือ9อาจจะเหลือ8หรือยังไงก็ว่ากันไปถ้าเอาตัวเลขของสสมาขี่กันตอนนี้นะครับมาขี่กันตอนนี้เนี่ย คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าพรรคที่มีสสมากกว่าเดิม ถ้าเอาโควต้าเรื่องจำนวนสสมาพูดกันเนี่ยนะครับคือพรรคอะไรรู้ไหมครับคือภูมิใจไทยนะครับเขาไปกวาดต้อนมาจากลังอนาคตใหม่เนี่ย ไม่รู้จะกี่คนแล้วนะครับและไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่า พรรคที่ได้สสเพิ่มขึ้นมากที่สุดคือภูมิใจไทยไม่ได้มีการเลือกตั้งซ่อมกับเขาเลยนะ แต่พรรคที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือพลังประชารัฐที่ได้จากการเลือกตั้งซ่อมน่าจะ4สนามนะน่าจะ4สนามทั้งกำแพงเพชรนครปฐมลำปางและอะไรไม่รู้อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ4สนามนะได้มาโดยตลอดเพราะนั้นเนี่ย ถ้า11พรรคเล็กเนี่ยนะครับจะขอแบบนี้เนี่ย ก็ต้องไปชนกับก๊วนพลังประชารัฐที่เขาจะขอเพิ่มแน่นอนเพราะเขาเลือกตั้งได้สสเพิ่ม หรือภูมิใจไทยที่เขามีสสเพิ่มเข้ามา ถ้าพูดด้วยเหตุผลนี้และทวงบุญคุณค้างเก่าเรื่องปริ่มน้ำเนี่ยอาจจะยากสักนิดหนึ่ง แล้วถ้ามาดูเรื่องคุณสมบัติล่ะ เรื่องความเก่งเป็นคนหนุ่ม ถ้าเป็นคนหนุ่มเนี่ยนะครับก็หนุ่มที่สุดอยู่แล้วล่ะนะครับถ้าจะได้เป็นรัฐมนตรีนะ แล้วพวกโทษแล้วคนแก่ๆทั้งหลายแหละที่ต่อคิวกันมาเป็นชาติเนี่ยนะครับเป็นสสมาไม่รู้จะกี่สมัยเนี่ยเขาจะยอมเหรอ พูดถึงลำดับอาวุโสและการต่อคิวนะครับก็ยิ่งสร้างความแตกแยกแน่นอนให้เกิดขึ้นในพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆอยู่ๆไปเอาเด็กขึ้นมา จริงๆถ้าใน การทำงานทั่วไปคุณเต้เขาไม่เด็กนะครับแต่ถ้าเทียบกับสสอาวุโสทั้งหลายที่อยากเป็นรัฐมนตรีแต่ยังไม่ได้เป็นเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะก็รั้นแต่จะสร้างให้เกิดการ รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ชอบธรรมหรือเปล่าในแง่ของอาวุโสในแง่ของการเรียงคิวแต่ท้ายสุดสิ่งที่ประชาชนคนไทยอยากเห็นก็คือเรื่องของความรู้ความสามารถคุณผู้ชมก็พิจารณาดูแล้วกันว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามีความรู้ความสามารถเหมาะจะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะพิจารณาก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ